วิธีการจัดการปัญหาเจ้านายเฮงซวย ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ถึงวิธีการจัดการนะครับ เรามาทำความเข้าใจกับความหมายของคำคำนี้ก่อนนะครับ คำว่าเจ้านายเฮงซวยนี้สามารถแบ่งออกเป็น2คำด้วยกันนะครับคำแรกก็คือคำว่าเจ้านายคำที่2คือคำว่าเฮงซวยครับ คำว่าเจ้านายนะครับ หมายถึงผู้บังคับบัญชา หัวหน้า นายจ้าง ผู้ปกครอง ผู้ควบคุมครับ ส่วนคำว่า เฮงซวยนะครับ มีความหมายว่าเอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่ดี แย่ คุณภาพต่ำ ไม่มีหลักเกณฑ์ เชื่อถือไม่ได้ พึ่งพาไม่ได้นะครับ ซึ่งความหมายนี้มาจากอาจารย์เปลื้องณนครนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถรวมความหมายของคำว่าเจ้านายเฮงซวยได้ว่า ผู้บังคับบัญชา หัวหน้า นายจ้าง ผู้ปกครอง ผู้ควบคุม ที่เอาแน่เอานอนไม่ได้ ไม่ดี แย่ คุณภาพต่ำ ไม่มีหลักเกณฑ์ เชื่อถือไม่ได้ และเป็นที่พึ่งพาไม่ได้นะครับ นี่คือความหมายของคำว่าเจ้านายเฮงซวยนะครับ คราวนี้ผมได้ไปรวบรวมนะฮะด้วยวิธีการสัมภาษณ์อ่านบทความนะฮะและดูจากสารคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องกับเจ้านายเฮงซวยนะครับ ก็เลยสามารถนำมาประมวลออกมาเป็นพฤติกรรมการแสดงออกของเหล่าบรรดาเจ้านายเฮงซวยได้อยู่หลายประการด้วยกันครับ เริ่มต้นที่ประการที่1ครับ เจ้านายเฮงซวยนั้นมักจะมีพฤติกรรมขาดความรู้นะครับ ขาดความรู้คืออะไร ไม่ค่อยแสวงหาความรู้ใหม่ๆ ยึดถือเอาประสบการณ์เดิมๆของตนเอง เอาเรื่องราวที่ตัวเองเคยประสบความสำเร็จในครั้งอดีต เอามาใช้ในปัจจุบันและอนาคตครับ แต่สิ่งที่เขารู้นั้นครับ มันเอามาใช้ในสถานการณ์ปัจจุบันนี้ไม่ได้เลย แล้วเขาไม่เกิดกระบวนการกระตือรือร้นที่อยากจะเรียนรู้แสวงหาความรู้ใหม่ๆ นี่คือพฤติกรรมที่1 พฤติกรรมที่2ครับคือมีวิสัยทัศน์คับแคบ ซึ่งมีผลมาจากการขาดการเรียนรู้นั่นนะครับ ก็เลยทำให้คิดอะไรแบบไกลๆยาวๆไม่ได้ คิดเอาแต่เฉพาะเรื่องใกล้ตัว เรื่องที่อยู่เฉพาะตรงหน้า เอาเรื่องที่มันสามารถทำได้ทันทีรวดเร็วทันใจ ถูกอกถูกใจเขาในขณะนั้น เพราะนั้นเลยขาดวิสัยทัศน์ที่มองการไกลนะครับ พฤติกรรมที่3ครับ เมื่อวิสัยทัศน์มันแคบ จิตใจเป็นไงครับ มันก็คับแคบตามมาด้วย และก็มีพฤติกรรมการเห็นแก่ตัวนะครับ เอาแต่ประโยชน์ส่วนตัว ประโยชน์ส่วนตน ส่วนพฤติกรรมที่4ครับเมื่อจิตใจคับแคบเป็นไงครับก็มักจะหูเบาเพราะคนที่อยู่รายล้อมรอบข้างก็หวังประโยชน์จากเขาจะพูดความจริงก็ไม่ได้ต้องรู้จักการพลิกแพลงเปลี่ยนแปลงประจบสพนะเพื่อให้ถูกอกถูกใจเขานะครับถึงจะอยู่ได้ก็เลยกลายเป็นคนหูเบาไปในที่สุดนะครับจึงเกิดพฤติกรรมตัวต่อมานะครับก็คือชอบเล่นพรรคเล่นพวก ไอ้คนนั้นดีไอ้คนนี้ไม่ดีอันนั้นไม่ดีอันนั้นแย่นะถูกเป่าหูอยู่ตลอดเวลาไม่รู้ข้อมูลจริงข้อมูลเท็จก็ไม่รู้แต่หูเบาเชื่อเขาก็เลยเกิดกระบวนการเล่นพรรคเล่นพวกคนนี้ชอบคนนี้ไม่ชอบคนนี้เอาคนนี้ไม่เอาจะเกิดขึ้นในองค์กรเนี่ยถ้ามีเจ้านายเฮงซวยแบบนี้เกิดขึ้นเพราะฉะนั้นเมื่อเล่นพรรคเล่นพวกแล้วเป็นไงครับ จิตใจก็เป็นไงไขว้เขว คิดแต่จะกำจัดลูกน้องตัวเองนะครับเพราะอะไรฮะมันถูกป้ายสีถูกใส่ร้ายไอ้ใครที่ถูกป้ายสีใส่ร้ายไว้ไอ้คนนั้นน่ะเตรียมตัวเลยเตรียมจะถูกกำจัดออกในเร็วๆวันนี้ <laughs> นะครับนี่แหละมันคือวิธีการของเจ้านายเฮงซวยนะครับเพราะสิ่งที่เขาคิดจะกำจัดเนี่ยมันเกิดจากภายใต้ความคิดที่มันถูกสะสมมากลายเป็นคนที่มีจิตใจอิจฉาริษยาแม้กระทั่งลูกน้องตัวเองครับนะไม่รู้จะอิจฉาใครริษยาใครอิจฉาลูกน้องตัวเองเห็นเขาเก่งหน่อยฉลาดหน่อยสื่อสารดีหน่อยบุคลิกภาพดีหน่อยอิจฉาอยากจะลดทอนอำนาจรังสีรัศมีของเขาลงก็เลยไปบดบังรัศมีลูกน้องตัวเองซะอย่างนั้นนะครับนี่มันคือพฤติกรรมของไอ้พวกเจ้านายเฮงซวยจริงๆนะครับ ต่อมาครับเมื่อเกิดกระบวนการอิจฉาริษยาแล้วครับก็มักคิดอยู่เสมอว่าเฮ้ยไอ้พวกนั้นมันสู้เราไม่ได้หรอกเพราะอะไรเพราะเรามันเป็นคนรวยมีเงินทำอะไรก็ได้นะครับเอาแต่ใจตัวเองเอาเงินซื้อเอาเงินยัดนะครับเอาเงินเป็นตัวตั้งว่าตัวเองนี่เป็นเทวดาเหนือจากคนอื่นเขานี่บรรดาเจ้านายเฮงซวยมันจะคิดอย่างนี้นะครับ เพราะพอคิดอย่างนี้ได้ปุ๊บเป็นไงครับความฉลาดจะบังเกิดไหมไม่มีครับเขาเรียกว่าโง่แต่อวดฉลาดนะครับมักจะบอกว่าฉันรวยอย่างนี้แหละฉันได้มีโอกาสไปเรียนเมืองนอกเมืองนาฉันมีโอกาสไปเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศฉันต้องฉลาดกว่าอย่างแน่นอนนี่ครับเขาเรียกว่าโง่แต่อวดฉลาดแสดงออกมาแบบไหนพูดภาษาอังกฤษโอ้โห สำเนียงเป๊ะเป๊ะแบบบริติชนะแบบอเมริกันนะครับพูดได้แบบเป็นเลิศประเสริฐศรีแต่ที่สำคัญครับพูดอยู่คนเดียวไม่เคยถ่ายทอดไม่เคยสอนลูกน้องนะพูดก็มาดูถูกเหยียดหยามคนอื่นว่าเฮ้ยฉันพูดอย่างนี้เธอไม่เข้าใจเหรอ <laughs> นะครับนะเนี่ยเอาภาษาอังกฤษมาข่มเหงมาลังแกคนอื่นมาทับถมมายกตนเหนือคนอื่นอีกนะครับนี่พวกไอ้เจ้านายเฮงซวยมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ เนาะแล้วก็ที่สำคัญนะครับข้อที่11นะครับเป็นพวกโมโหร้ายนะครับควบคุมตัวเองไม่ได้เพราะคนมันหลงตัวเองครับถูกลายล้อมไปด้วยกลุ่มสภ.ครับมันก็เลยเป็นอะไรที่ คิดว่าตัวเองนี่เป็นดังพระเจ้าเป็นดังเทวดาครับอารมณ์การควบคุมอารมณ์เป็นไงครับก็ต่ำลงไปเรื่อยๆนะเขาเรียกว่าพวก EQ ต่ำนะครับเย่อหยิ่งพยองพองขนว่าตัวเองมันแน่อยู่คนเดียวนะครับ และที่สำคัญนะพอเป็นอย่างนี้ปุ๊บแล้วนี่สัญญาอะไรกับใครไว้เป็นไงครับลืมไหมลืมหมดครับเพราะว่าทุกคนต้องทำตามสัญญาที่มีต่อเขาเท่านั้นเขาไม่จำเป็นต้องทำตามสัญญากับคนอื่นก็ได้ นี่มันเป็นอย่างนี้แล้วก็สุดท้ายเป็นภาพสุดท้ายที่เห็นชัดเจนเลยบ้าอำนาจนะครับมักจะคิดว่าตัวเองมีอำนาจเหนือคนอื่นบังคับคนนั้นสั่งการคนนี้อยู่เสมอนี่พวกบรรดาเจ้านายเฮงซวยมักจะแสดงพฤติกรรมแบบนี้ออกมานะครับนี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะยังไม่หมดนะเดี๋ยววันหลังจะมาเล่าใหม่อีกทีนะครับว่ามันจะมีเยอะขนาดไหน เราเห็นพฤติกรรมของเจ้านายเฮงซวยแล้วครับคราวนี้เรามาวางแผนนะครับมารับมือกับวิธีการจัดการเจ้านายเฮงซวยพวกนี้นะครับซึ่งผมก็ไปรวบรวมจากบทสัมภาษณ์ใครสัมภาษณ์ลูกน้องผู้บริหารนะครับเจ้านายเจ้าของธุรกิจหลากหลายสาขาอาชีพครับแล้วก็มาประมวลว่าถ้าเกิดเราเจอเจ้านายเฮงซวยเนี่ยเรามีวิธีการจัดการอย่างไรครับ วิธีการที่1ครับเปลี่ยนความคิดใหม่ ว่าเราไม่ใช่ทาสของเขานะครับจะให้เขามาโขกมาสับเราเนี่ยนะฮะอย่าเลยเราเป็นคนเท่ากันมีศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์เท่ากันนะครับเราไม่ได้เป็นนายทุนออกเงินมาทำโรงงานมาทำกิจการหรอกครับแต่เราออกความรู้ประสบการณ์ความมุ่งมั่นความทุ่มเทความวิริยะอุตสาหะมาสู่กระบวนการทำงานให้กับองค์กรบริษัทห้างร้านต่างๆเราก็เหมือนคนลงทุนคนหนึ่งแหละนะครับแต่ไม่ได้ลงเงินเยอะเหมือนเขาเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นแค่คุณเปลี่ยนความคิดครับเมื่อคุณเปลี่ยนความคิดแบบนี้ปุ๊บครับอย่าทนอยู่กับเจ้านายเฮงซวยนะครับนะไปเลือกบริษัทที่ใช่ องค์กรที่ชอบนะครับหาจนกว่ามันจะเจอนะครับไปหาเลยเพราะคุณทำผิดดีผิดที่นะฉลาดผิดคนโอ้โหครับทำอะไรที่มันดีๆผิดเวลาเชื่อเถอะครับทำให้ตายมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเปลี่ยนมันซะเลยนะครับ แต่เชื่อไหมครับโลกความเป็นจริงคุณจะแสวงหาคุณจะเปลี่ยนไปมากน้อยแค่ไหนครับมันก็ไม่เจอเพราะสุดท้ายแล้วคำว่าเจ้านายเฮงซวยมีที่อยู่ทุกที่เพราะฉะนั้นถ้าคุณเลือกไม่ได้นะครับมาทำข้อที่3นะครับคือทนทำงานต่อไปเก็บเกี่ยวความรู้ประสบการณ์สะสมเงินเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อจะนำมาทำธุรกิจในอนาคตทำแบบไหนธุรกิจของคุณทำแบบเดียวกับเจ้านายของคุณนะครับเอาให้เป็นว่าเป็นคู่แข่งขันคนต่อไปในอนาคตกันไปเลยนะครับเพื่อจะเอาชนะเจ้านายเฮงซวยคนนี้ให้ได้นะครับ วิธีการที่4ครับพัฒนาตนเองเรียนรู้นะครับให้มากขึ้นสะสมประสบการณ์ตัวเองให้เพิ่มมากขึ้นใช้งบฝึกอบรมของบริษัทนั่นนะครับเต็มที่เลยให้มันเต็มที่เลยเพื่อพัฒนาตัวเองให้มีความสามารถสูงขึ้นนะครับส่วนวิธีการที่5ครับสร้างผลงานให้เป็นที่ยอมรับและเก็บสะสมผลงานตัวเองไว้ reference ในการทำธุรกิจของตัวเองในอนาคตนะครับข้อที่6จงจำไว้ว่าเจ้านายเฮงซวยมีทุกที่นะครับเพราะเขามีเงินเขาเลยมีพฤติกรรมเป็นแบบนั้นเพราะนั้นจงจำไว้ว่าถ้าคุณมีเงินเป็นเจ้าของกิจการเมื่อไหร่ อย่าทำเหมือนเขาเป็นอันขาดนะครับ วิธีการที่ 7 ครับ ฝึกภาษาอังกฤษให้มันเลิศเลอ perfect เป็นเหมือนเจ้าของภาษาไปเลยครับ และที่สำคัญเอามาสอนถ่ายทอดคนอื่นด้วยนะครับ รู้จักเผื่อแผ่วิธีการที่ 8 ครับ อย่าแคร์กับประวัติการทำงานที่มีการเปลี่ยนงานย้ายงานบ่อยๆนะครับ ไม่ต้องสนใจเลย คุณทำไปเลยนะครับ เพราะถ้าคุณแคร์อย่างนั้นปุ๊บไอ้พวกเจ้านายมันก็จะกดขี่ข่มเหงเราไปตลอดกาลนะครับ ส่วนวิธีการที่ 9 ครับ เอาสิ่งที่คุณมีสิ่งที่คุณดีเลิศเลอ perfect นั้น มาเป็นตัวอย่างที่ดี ให้คนรุ่นต่อไป อย่าให้เกิดคำว่าเจ้านายเฮงซวย เกิดขึ้นในองค์กรของคุณในบริษัทของคุณ อีกต่อไปนะครับ และจงจำไว้เสมอครับ เราไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ สิ่งที่เปลี่ยนได้คือตัวเราเท่านั้นครับ